สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มา ได้เวลากินแล้ว เวียกบ่ทันได้แล้วอยู่ได้เวลากินอีกแล้ว ข้าวปุ้นเด้จ้ะมื้อนี้ น้ำยาเพเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่พู้นล่ะพี่น้อง เบิ่งบักแตง บักแตงมันสิเบิดรุ่นมันแล้ว มา มาจ้าพี่น้องจ๋า เพขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะ กินเองเจ้าของดอก อืม อืม ใช้ช้อนก็ได้ มาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้น น้ำยาป่า ใส่ตีนไก่กับใส่ลูกชิ้นจ้ะ เพเฮ็ดแล้วเพแช่อั่นแข็งไว้แหม เว้าซื่อซื่อ ถ้าผัวบ่อยู่น่ะข้อยกินหยังแล้วข้อยก็แล้ว ผัวเพชรก็บ่ได้กินยากเดะ เลาบ่ได้กินยากเดะ แต่ว่า เราเป็นกังวลว่าเขาสิกิน บ่ เขาสิอิหยังบ่ซี้แหม อือ บักแตง บักแตงกับบักถั่ว ซื้อมามื้อเช้า ตำแล้วครึ่งหนึ่ง จน สิบ่ายสองละ บักแตงลูกตารักตารักจ้ะ ขาว เพว่าตั้งแต่อั่น เคียงนี่มันสิเป็นแบบ หันแหน่บ่หันแหน่นั่นแหมพี่น้อง เพก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็น แค่ขยายอั่น ดอก อืม คุณนายตื่นสายแหมค่ะพี่น้องคะ เพซื้อมาอันกระถางหนึ่ง ทีนี้เพเอามาปัก เอามาปักไว้หม้องนี้ นี่ มันเริ่มแตกแล้ว ทีนี้มันเริ่มแตกแล้วเพก็ อ่า ต้นใหญ่มันเพเอาไว้ฝั่งพู้น ทีนี้ต้นใหญ่มันน่ะมันแตกค่ะพี่น้อง มันบ่แม่น บ่แม่นอัน อันนี้แตกเดะ กิ่งก้านมันน่ะแตกออก งาม ทีนี้เพก็เลยขยาย เพก็เลยเด็ดไปปักอยู่หน้าบ้าน เพสิเฮ็ดให้มันเป็น เป็น เป็นพื้นเลยแหม มันจั่งสิอั่น ยามมันบานมันจั่งสิงาม เชื่อบ่ว่า เพไปหาขอไสก็บ่มี เขาเจ้าบ่ปลูกกันเนาะแถวนี้เนาะ แต่ว่าบ้านแม่เพนี่ อู๊ย มีหลายสีหลายดอก ซักผ้าแต่มื้อเช้าบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง น้ำมันไหลค่อย กินข้าวปุ้น แต่ละมื้อก็จักสิกินหยังเนาะจ้ะ ข้าวปุ้นดีที่สุด ข้าวปุ้นกับก๋วยเตี๋ยว บักแตงตารักตารักจ้ะ หน่วยน้อยน้อย อันนี้เพิ่นก็ อั่น เอาใส่รถมาขาย เอาใส่ อั่น อั่น ถีบจักรยานแหมมาขาย เขาเจ้าว่า โอ๊ย แม่พารถล้มซั้น ขาเลาเกียกขี้ตมออกลอก นั่นล่ะ กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาท ลำบาก พารถล้ม <chuckles> เทิงเหลือโตนเลา เลยช่วยเลาซื้อ เอ้า เพชรบ่เข้าใจกับโทรศัพท์ อั่น เครื่องนี้ เว้าอยู่คนเดียวบักโดน โทรศัพท์ตัดแต่หึงอยู่ยังบ่รู้ เอ้า มันเป็นอิหยัง อืม ขี้โม้หลายบ่ โทรศัพท์มันรำคาญ จักหน่อยก็จะแม่นนานมา เพชรเฮ็ดโทรศัพท์เครื่องนี้บ่เป็นซั้นเดะ เว้าเรื่องอิหยัง เว้าเรื่อง เออ ว่าเพิ่นมาขายบักแตง ว่าเพิ่นรถล้ม ก็เลยช่วยเพิ่นซื้อ อือ อือ มันเป็นวืบวาบวืบวาบ เพชรเฮ็ดบ่เป็นซั้นเดะ แล้วบัดนี้เราก็บ่ได้ว่าเรามีเงินดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็น้ำใจของเพื่อนมนุษย์แม่นบ่ ผู้เฒ่า เพิ่นมาขาย เทิงรถล้ม ทางมันยาก เลาเกียกขี้ตมออกลอกมาเหลือโตนเลาอยู่ ตอนแรกแพรว่าแพรบ่เอาดอก แพรมีเงินในกระเป๋าอยู่ อั่น หกสิบบาท เพิ่นแต่ว่าแพรบ่เอา นี่ตาหน่อยเลยว่า ซื้อบักถั่วตำก็ได้แหมแม่ซั้น ก็เลยซื้อบักถั่วกับบักแตง อือ บ่เข้าใจตัดอีกแล้ว <laughs>